สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูก็จะมาพูดถึงปริมาณที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย นะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างนะครับ ปริมาณหลักๆที่ เกี่ยวข้องเลยก็คือ 1. การกระจัด 2. ความเร็ว และ 3. ความเร่งนะครับ ซึ่งวันนี้ครูจะพูดถึงการกระจัดก่อนกันแล้วกันเนาะ นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้ไปดูครับ นักเรียนดูภาพนี้นะครับ มันเป็น ภาพนะครับที่อธิบายถึงการเคลื่อนที่แบบวงกลมของหมุดทรงกระบอก นะครับ ที่เราทำการ ให้แสงสว่างจากแผงโคมไฟเนี่ยส่องสว่างลงมานะครับ ตรงนี้คือวัตถุที่เรากำลังพิจารณานะครับนี่ครับวัตถุที่เรากำลังพิจารณา นะครับ มันก็จะเกิดเงาบนฉากลับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เกิดเงาบนฉากลับ นะครับ คราวนี้ พอวัตถุเนี่ยนะครับเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไปที่ตำแหน่ง B ตรงนี้ นะครับ เงามันก็จะเกิดการเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งนี้ครับ นี่ตำแหน่งนี้ครับ ซึ่งเราจะให้เป็นตำแหน่ง B แต่ว่ามีเครื่องหมายแดช บ่งบอกถึงว่านี่คือเงานะครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปต่อครับจาก B ไป C นะครับ เงาของมันก็จะเลื่อนที่ เงาของมันก็จะเลื่อนมาที่ตำแหน่งนี้ครับ ซึ่งจะเป็นตำแหน่ง C นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่ง C แดชนะครับ จากนั้นต่อนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่จากตำแหน่ง C นะครับ เคลื่อนที่จากตำแหน่ง C ไปที่ตำแหน่ง D นะครับ ไปที่ตำแหน่ง D ขอโทษนะครับ C ไป D นะครับ เงาของมันก็จะเคลื่อนที่ย้อนกลับมานะครับ เงาของมันก็จะเคลื่อนที่ย้อนกลับมา ที่ตำแหน่ง D dash ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับ B dash นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เคลื่อนที่มาที่ตำแหน่ง E นะครับ มันก็จะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเริ่มต้นใหม่ นะครับ เงาของมันจะเคลื่อนที่ย้อนกลับมานะครับนี่ครับ แล้วก็เคลื่อนที่มาเรื่อยๆครับ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ เงาของมันก็จะเคลื่อนที่มาทางซ้าย มาที่ G เงาของมันก็มาอยู่ที่ G dash นะครับ แล้วก็มาที่ S นะครับ จาก G มา S เนี่ย เงาของมันจะเคลื่อนที่ย้อนกลับมานะครับ แล้วมาสิ้นสุดที่ตำแหน่ง A เหมือนเดิมนะครับ เงาของมันก็จะมาบรรจบที่ตำแหน่ง A เหมือนเดิม ทีนี้ดูลูกศรทิศทางนะครับ นี่คือทิศทางของเงาที่มันเคลื่อนที่ไป เริ่มจาก A dash ไป B dash ไปทางขวา ไปกระทั่งจนถึง C dash แล้วย้อนกลับมาที่ D dash นะครับ ย้อนกลับมาที่ E dash นะครับ แล้วไปที่ F นะครับ คราวนี้มันจะไปทางซ้ายแล้วครับ ไปทางซ้ายนะครับ ไปไกลสุดที่ G dash นะครับ แล้วก็ ย้อนกลับมาที่ตำแหน่ง E dash เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวัตถุ นะครับที่ถูกแสงนะครับ หรือที่ถูก ฉายแสงเนี่ย มีการเคลื่อนที่แบบวงกลม แต่เงาของวัตถุมีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ซึ่งจะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย นะครับ ถ้าเราพิจารณาดูตรงนี้นะครับ ไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้เขาเขียนไว้อะไร นะสัญลักษณ์ตรงนี้เราจะเรียกว่าตัวโอเมก้าโอเมก้าก็คืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับ หรืออัตราการเปลี่ยนแปลง นะครับ มุมต่อเวลา นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ สมการก็คือนะครับย้อนทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับ ตัวโอเมก้าเนี่ยนะครับ จะต้องเท่ากับ เซตานะครับ ส่วนด้วย t คือเวลา นี่ครับถ้านักเรียนยังพอยังจำได้นะ ตอนที่เรียนมาตั้งแต่ม.4 นะครับ ทีนี้ไปดูต่อ นะครับ ทีนี้มาพิจารณาครับ พิจารณานะ วัตถุเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ วัตถุเริ่มต้นจากตรงนี้ นะครับ เงาของมันก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ตำแหน่งนี้เราจะให้ระยะ x เนี่ยเป็น 0นะครับ ที่ตำแหน่งเริ่มต้นระยะ x เป็น 0 แน่ๆแหละนะครับ พอวัตถุเคลื่อนที่ตามเส้นรอบวงกลมมาตรงนี้ครับ วัตถุเคลื่อนที่ตามเส้นรอบวงกลมมาตรงนี้ เงาของมันก็จะมีการเคลื่อนที่ออกมาที่ตำแหน่งนี้ นะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เรากำลังพิจารณา นะครับ เราอยากจะรู้ว่าระยะจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งระยะตรงนี้ที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ย เป็นการกระจัด นะครับ เป็นการกระจัดของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย เราอยากจะรู้ตรงนี้ แต่ ระยะตรงนี้เราไม่สามารถบอกได้นะครับ ซึ่งมันเกิดจากการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ โดยการฉายเงานะครับ ทีนี้มาดูครับ ไอ้เส้นตรงนี้เส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ และไอ้จุดตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของวงกลม เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ถ้าพูดถึงส่วนประกอบของวงกลมนะครับ มันก็คือ รัศมีของวงกลม นะครับ รัศมีของวงกลมนะครับ ถ้าวัตถุมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ นะครับ ถ้าวัตถุมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ นะครับ เงาของมันก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่ง A นะครับ ซึ่งเป็นระยะที่เกิดการกระจัดของเงามากที่สุด นะครับ เกิดการกระจัดของเงามากที่สุด และ การกระจัดของเงาที่มีค่ามากที่สุดเขาจะเรียกว่า amplitude นั่นหมายความว่าค่า A ตรงนี้คือ amplitude นั่นก็หมายความว่าความยาวของลูกศรสีเขียวตรงนี้ซึ่งเป็นรัศมีของวงกลมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูจากตรงนี้ครับ ดูจากตรงนี้นะ คือจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ แล้วเราขีดความยาวมาครับ ขีดความยาวมาถึงตำแหน่งนี้ครับ นะครับ มันก็จะมีขนาดเดียวกันกับเส้นสีเขียว ถูกไหมครับ และก็จะมีขนาดเท่ากันกับระยะ a นะครับ ซึ่งระยะ a ก็คือวัดจากจุดนี้ มาถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งเส้นที่ครูขีดตรงนี้ นะครับ เส้นที่ครูขีดตรงนี้นะครับ นี่ครับ กับเส้นนี้ นะครับ มันมีขนาดเท่ากัน นะครับ มันมีขนาดเท่ากัน ฉะนั้น รัศมีของวงกลมก็จะมีค่าเท่ากับ amplitude ของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนั่นเอง นะครับ ทีนี้พอตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เราพิจารณาเนาะ นะครับ เป็นตำแหน่งที่เราพิจารณา เดี๋ยวขอลบแป๊บนึง เป็นตำแหน่งที่เราพิจารณา นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเส้นสีเขียวมันทำมุมเซตา กับแนวเส้นสมดุล ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ครับ ถ้าเราทำการใส่แกนลงไปนะครับ ใส่แกนลงไปครับ ใส่แกนลงไป โอเค นะครับ ใส่แกนลงไป แกนนี้ก็จะเป็นแกน x นะครับ แกนนี้ก็จะเป็นแกน y นะครับ ซึ่งเส้นสีเขียวมันอยู่ระหว่างแกน x กับแกน y นะครับ แต่เงาระยะเงาที่เรากำลังทำการพิจารณาตรงนี้ นะครับ ระยะของเงาที่เราทำการพิจารณาตรงนี้นะครับ มันอยู่ บนแนวแกนไหนครับ มันอยู่บนแนวแกน x นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าระยะจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ นะครับ ซึ่งเป็นการกระจัดที่เรากำลังพิจารณา มีค่าเท่าไหร่ เราก็มาทำการแยกองค์ประกอบของเส้นสีเขียว นะครับ แยกองค์ประกอบของเส้นสีเขียว นะครับ ซึ่งพอแยกองค์ประกอบเนี่ย เราจะแยกยังไงนะครับ เราก็แยก มันอยู่บนแกน x กับแกน y มันอยู่ระหว่างแกน x กับแกน y ให้เราทำการแยกไปบนแกน x แล้วก็แยกไปบนแกน y นะครับ พอเราแยก ไปบนแกน x นะครับ แยกไปบนแกน x ก็เหมือนกับว่า มันเป็นการแยกมุมออก เห็นไหมครับ เราเอาแนวเส้นสีเขียวไปวางไว้บนแกน x นะครับ มันก็จะได้เป็นแนวเส้นสีฟ้าขึ้นมา ซึ่งการแยกออกมันจะได้ฟังก์ชันไซน์ นะครับ การแยกออกเนี่ยมันจะได้ฟังก์ชันไซน์ นะครับ มันจะได้ฟังก์ชันไซน์ ส่วน การแยก ให้มาอยู่บนแกน y นี้ นะครับ ให้มาอยู่บนแกน y เนี่ย เป็นอะไรกันนะครับ มันก็จะได้เป็น A cos เซตา แต่แนวบนแกน y เนี่ย มันเป็นแนวที่เรากำลังพิจารณาไหมครับ มันไม่ได้อยู่บนแนวที่เรากำลังพิจารณา แนวที่เรากำลังพิจารณาคือตรงนี้ ระยะจาก x เท่ากับ0เนี่ย นะครับ ไปหา x เท่ากับ xi เนี่ยนะครับ ซึ่งมันอยู่บนแกน y ฉะนั้นเราก็จะพิจารณาแค่ตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเส้นความยาวที่ครูขีดตรงนี้ นะครับ กับความยาวของเส้นสีเขียวที่เราแยกไปบนแกน x ก็จะได้เป็นเส้นสีฟ้าตัวนี้มีความยาวที่เท่ากันถูกต้องไหมครับ มีความยาวที่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ x ตรงนี้นะครับคือการกระจัด แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ a นะครับ sin เซตา นะครับ มันก็จะได้เป็นสมการนี้ออกมา นี่ครับ ได้เป็นสมการนี้ออกมาครับ นะครับ โอเคไหมครับ ต่อนะครับ สมการนี้ก็มาจากสมการที่ครูตีกรอบให้เมื่อสักครู่นะครับ ตีกรอบให้เมื่อสักครู่ x นะครับก็คือการกระจัดนะครับ ก็คือจากตรงนี้ นะครับตำแหน่งสมดุล นะครับ ไปหาตำแหน่งที่ เราพิจารณานะครับ ส่วน a นะครับ a ตรงนี้ก็คือ amplitude นะครับ ซึ่ง amplitude เนี่ยมันก็เท่ากับรัศมีของวงกลม นะครับ และเซตาก็คือมุมที่ เส้นสีเขียวนี้ทำมุม กับแนวเส้นสมดุลตรงนี้นะครับ ทีนี้ จาก สมการการเคลื่อนที่ของวงกลมเซตาเท่ากับโอเมก้าทีซึ่งไอ้สมการนี้มาจากไหน สมการนี้มาจากไหน มันก็มาจากโอเมก้าเท่ากับเซตาส่วน t เพียงแค่ว่าเราย้าย t ขึ้นไปคูณนะครับ ย้าย t ขึ้นไปคูณนะครับ เราไปคูณเซตาของเราก็จะเท่ากับ โอเมก้า t นั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเนี่ยเซตาเนี่ยเท่ากับโอเมก้า t เนี่ยนะครับ ขึ้นไปแทนในเซตาตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากเซตาเป็นโอเมก้า t มันก็จะได้สมการการกระจัดออกมานั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้ว สมการการกระจัดการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ก็จะมีค่าเท่ากับ x นะครับ เท่ากับ a sin โอเมก้า t นะครับ ซึ่งเป็นการกระจัดมีทิศทางไปทางขวา นะครับ แต่ถ้าการกระจัดนะครับมีทิศไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะมีค่าติดลบ นะครับ ที่มันเป็นบวกแสดงว่ามันไปทางขวา นะครับ แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วมันมีค่าติดลบก็แสดงว่าตำแหน่งของวัตถุนะครับจาก ตำแหน่งสมดุลนะครับ ก็จะมีทิศไปทางซ้ายนั่นเอง นะครับ ทีนี้พอมาดูนะครับ พอมาดูตรงนี้ นะครับพอมาดูตรงนี้นะครับ กราฟของมัน นะครับดูนะ อันนี้เป็นตำแหน่งวัตถุเริ่มต้น นะครับกราฟของมันเป็นตำแหน่งวัตถุเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแสดงว่าจากตำแหน่งสมดุลนะครับ ไปยังตำแหน่ง ที่วัตถุเคลื่อนที่ไปเนี่ยไปยังตำแหน่งที่วัตถุเคลื่อนที่ไปเนี่ย นะครับ ระยะตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าระยะการกระจัดก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเส้นกราฟนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เพิ่มขึ้น นะครับจนกระทั่งไปที่ จุดไกลสุด นะครับซึ่งก็จะมีค่า เท่ากับแอมพลิจูดหลังจากนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ย้อนกลับมา วัตถุก็จะเคลื่อนที่ย้อนกลับมานั่นหมายความว่า ในขณะที่มันเคลื่อนที่ย้อนกลับมาเนี่ยระยะที่วัดจากตำแหน่งสมดุลมาหาตำแหน่งวัตถุมันก็จะลดลงเรื่อยๆทำให้เส้นกราฟของมันเนี่ยลดลง นะครับเพราะการกระจัดมันลดลง เนื่องจากว่ามันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาตำแหน่งสมดุล นะครับสุดท้ายมันก็มาหาตำแหน่งสมดุลเหมือนเดิม นะครับย้อนกลับมาหาที่ตำแหน่งสมดุลนะครับแต่ตอนนี้ ยังเคลื่อนที่ยังไม่ครบรอบนะครับ เพราะว่ามันก็จะต้องเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งสมดุลไปทางซ้ายด้วย นะครับเคลื่อนที่จากตำแหน่งสมดุลไปทางซ้าย นะครับมาที่ตำแหน่งไกลที่สุด นั่น พอมันมาที่ตำแหน่งไกลที่สุดแต่ว่ามันมาทางซ้ายมันถึงติดลบเส้นกราฟมันก็เลยมีลักษณะที่เพิ่มขึ้นแต่มีค่าที่เพิ่มขึ้นไปทางลบ นะครับที่มันเอียงลงแบบนี้นะครับมันมีค่าเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่ามันมีทิศทางไปทางลบแค่นั้นเอง นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ไกลที่สุดทางด้านซ้ายนะครับ การกระจัดตรงนี้ก็จะเป็นการกระจัดที่มากที่สุดแต่อยู่ทางซ้าย นะครับนี่จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับเส้นกราฟ หลังจากนั้น มันก็จะเคลื่อนที่ย้อนกลับมาหาตำแหน่ง สมดุลเหมือนเดิมนะครับ เส้นกราฟของมันนะครับก็จะลดลง นะครับเส้นกราฟของมันก็จะลดลงเพราะอะไรเพราะขณะที่มันเคลื่อนที่เข้าหาตำแหน่งสมดุล ระยะนะครับการกระจัดก็จะลดลงจนสุดท้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับการกระจัดก็จะมีค่าเป็น0นะครับ เส้นกราฟที่ได้นะครับลักษณะของเส้นกราฟการกระจัดที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็น กราฟรูปไซน์ นะครับมีลักษณะเป็นกราฟรูปไซน์ นะครับซึ่งสมการของเส้นกราฟนะครับก็จะเป็น x นี่ตรงนี้ครับเป็นสมการการกระจัด นะครับ พอมาดูที่เวลานะครับ เวลาเนี่ย เราเริ่มจับเวลาณตรงนี้ นะครับเราเริ่มจับเวลาณตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ มันก็เคลื่อนที่ไปขวาสุด นะครับเราย้อนกลับมา ไปทางซ้ายสุด แล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิม ครบ1รอบ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าครบ1รอบ ครบ1รอบเนี่ยนะครับ เวลาเนี่ย มันก็คือคาบ มันก็คือคาบ นี่จะสังเกตเห็นไหมครับว่านี่คือเวลาครบ1รอบครับ เท่ากับคาบ นะครับ ตอนที่มันเคลื่อนที่จากตำแหน่งสมดุล นะครับ ตำแหน่งสมดุล ไปทางขวาสุด แล้วย้อนกลับมาที่ตำแหน่งสมดุลเหมือนเดิมนะครับ เป็นช่วงที่เส้นกราฟโค้งขึ้น แล้วก็โค้งลงมาที่ตำแหน่งนี้ นี่คือครึ่งรอบ นะครับ ครึ่งรอบก็หมายความว่ามันก็จะได้แค่ครึ่งคาบนะครับ ก็คือเป็นคาบส่วน2นะครับ พอ มันเคลื่อนที่ไปต่อไปทางซ้าย นะครับ สุด แล้วก็ย้อนกลับมาที่ตำแหน่งสมดุล เส้นกราฟของมันก็จะเคลื่อนที่ต่อ นะครับ นี่ก็จะมีค่าเท่ากับคาบพอดี นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูต่อนะครับ สมการที่เราได้ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เป็น สมการ การกระจัดนะครับ ก็คือ x นะครับ เท่ากับ a sin นะครับ a sin นะครับ เซตา นะครับ นี่คือสมการการกระจัดของการเคลื่อนที่ แบบฮาร์มอนิก นะครับ หรือ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t นะครับ โอเคนะครับ จำได้นะครับ ทำเลยนะ โอเค ทีนี้มาดูครับ สมการที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ เป็นสมการที่เกิดจากวัตถุเนี่ย นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งสมดุลนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ วัตถุไม่ได้เริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งสมดุล ตำแหน่งสมดุลก็คือเป็นตำแหน่งที่ x เท่ากับ0คือตรงนี้ นะครับ คือตรงนี้นะครับ เนี่ย นะ แต่ในที่นี้วัตถุไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งสมดุลนะ ไม่ได้เริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งสมดุล แต่มันมาเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ มันมาเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ ทำให้เงาของมันเนี่ยก็มาเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ทำให้เงาของมันมาเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ นะ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ t เท่ากับ0นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันก็จะเกิดมุมที่กระทำกับตำแหน่งสมดุลครับ นะครับ นะครับ เกิดมุมตรงนี้ นะครับ ซึ่งมุมตรงนี้เราจะให้เป็นตัว phi หรือตัว phi ก็ได้นะครับ ตัว phi หรือตัว phi ก็ได้ นะครับ นะ เป็นมุมเริ่มต้น นะครับ หรือเรียกว่าเป็นเฟสเริ่มต้น นะเป็นเฟสเริ่มต้น จากนั้นครับวัตถุเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งนี้ นะครับ นี่คือตำแหน่งที่วัตถุเคลื่อนที่ไปแล้ว นะครับทำให้เงาเคลื่อนที่จากตำแหน่งเริ่มต้นตรงนี้มาตรงนี้นะครับ การกระจัดนะครับ การกระจัดของมันจะเป็นยังไงนะครับ นะ มันก็เพียงแค่นะครับบวกค่านะครับ นะบวกค่า มุมเฟสเริ่มต้นเข้าไป นะครับดูนะ นี่เห็นไหมครับ นะ บวกค่ามุมเฟสเริ่มต้นเข้าไป โดยปกติสมการจะเป็นอะไรครับ โดยปกติสมการจะเป็น x เท่ากับ a sin โอเมก้า t ใช่ไหมครับ บวกเฟสเริ่มต้นเข้าไปก็แค่บวก phi นะครับ เห็นไหมครับ สมการการกระจัดก็แค่บวกตัว phi เข้าไปนะครับ สมการการกระจัดที่ได้นะครับ ก็จะเป็น x a sin โอเมก้า t บวก phi นะครับ หรือโอเมก้า t บวก phi นะครับ ทีนี้ไอตัว phi เนี่ยนะครับ มันคือเฟสเริ่มต้นนะครับ ตัว phi มันคือเฟสเริ่มต้น นี่เห็นไหม ตัว phi มันคือเฟสเริ่มต้นนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่เนี่ย นะครับ เราจะเรียกมันว่า มุมเฟส นะครับ เราจะเรียกมันว่ามุมเฟส นี่เห็นไหมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ใน วงเล็บเนี่ยเรียกว่ามุมเฟส นะครับโอเคนะครับ ก็ สมการ การกระจัดนะครับ ก็จะมี สมการที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ นะครับ เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นคือจุดสมดุล นะครับ ก็จะได้เป็นสมการนี้ กับที่วัตถุ เริ่มต้นที่ไม่ใช่จุดสมดุลนะครับ มันก็จะบวก มุมเฟสเริ่มต้นเข้าไป นะครับ บวกเฟสเริ่มต้นเข้าไป นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือหน่วยของมุมเฟสนะครับ ในระบบ SI นะครับ มุมจะมีหน่วยเป็นเรเดียนซะส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นไอ้ค่า มุมที่เป็นองศาเราต้องสามารถแปลงให้เป็นหน่วยเรเดียนได้ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้า พูดถึงคณิตศาสตร์มันก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยที่นักเรียนจะต้องจำมันให้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราลองทดสอบกันนะครับ พายส่วน2เรเดียนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พอจำได้ไหมครับ 90 องศา แล้วพายส่วน6เรเดียนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 30 องศานะครับ พายส่วน4เรเดียนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 45 องศา 3พายส่วน2เรเดียนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 270 องศา นะครับ โอเคนะครับนักเรียนครับ ก็ ปริมาณการกระจัดของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีสมการดังที่ ครูได้อธิบายไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ ขอให้นักเรียน ตั้งใจนะครับ แล้วก็ขยันเข้าไว้